สามข้อที่ต้องรู้นะครับเอาไว้สู้กับสินมั่นคง วันนี้เรามาทำคลิปเกี่ยวกับกฎระเบียบของคปภนะครับที่ควบคุมกิจการการทำงานของบริษัทประกันภัยนะครับซึ่งวันนี้เราก็โฟกัสมาที่เรื่องของเคลมโควิด สิบเก้า นะครับมันมีคำสั่งของคปภนะครับที่ สั่งการมาโดยเฉพาะว่าเกี่ยวกับเรื่องของการทำเคลมเรื่องของโควิด สิบเก้า คือจริงๆตรงนี้มันเป็นภาษากฎหมายนะเป็นกฎระเบียบในการข้อบังคับแต่ว่าเดี๋ยวผมสรุปให้สั้นๆว่ามันเป็นยังไงบ้างมันมีสามข้อที่ต้องรู้นะครับเอาไว้สู้กับสินมั่นคงข้อแรกนะครับสิ่งสำคัญเขาบอกว่าหลังจากเกิดเคลมแล้วเราไปยื่นเอกสารให้กับทางสินมั่นคงเขาเนี่ยสินมั่นคงเขาต้องเอาเอกสารไปตรวจซิว่ามันมีความครบถ้วนของเอกสารหรือเปล่ามันขาดตกบกพร่องตรงไหนเขาต้องแจ้งกลับเรามาภายในสามวันฉะนั้นถ้าเกิดเขาไม่ได้ตอบกลับมาภายในสามวันเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าเอกสารของเราครบถ้วนสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดเขาอ้างว่าไอ้ช่วงนี้คนมันติดโควิดกันเยอะแยะไปหมด นะครับแล้วเขาก็รับเอกสารมาแล้วอาจจะไม่มีเวลาที่จะตรวจสอบเอกสารนั้นทันภายในสามวันนะครับไอ้ตรงนี้ครับมันก็ย้อนกลับไปอีกข้อหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยบริษัทเนี่ยจะต้องจัดให้มีหน่วยงานในการรับเรื่องเกี่ยวกับการเรียกร้องค่าสินไหมตรงนี้นะครับงั้น มันก็เป็นกำหนดชัดอยู่แล้วว่า บริษัทต้องมีจัดตั้งหน่วยงานฉะนั้นจะอ้างว่าไม่พร้อมไม่ได้โอเคไม่ตอบกลับมาก็เท่ากับว่าเอกสารเราครบหรือถ้าเกิดเขาตอบกลับมาเอกสารเราขาด เราก็ต้องยื่นกลับไปแต่นี้ถ้าเกิดเขาตรวจสอบเอกสารเราครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับก็มีอีกข้อหนึ่งครับที่เขาบอกว่าเอ้ยบริษัทเนี่ยจะต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนโดยไม่ชักช้าภายในสิบห้าวันนับจากวันที่เราวางเอกสารไปนั่นหมายถึงว่าเออมันมีกฎเกณฑ์ตายตัวครับว่าบริษัทจะต้องจ่ายค่าสินไหมให้เราภายในสิบห้าวันฉะนั้นที่ตอนนี้ เออหลายๆคนวางเรื่องไว้เป็นเดือนสองเดือนแล้วก็ยังไม่รับค่าสินไหมเนี่ยตรงนี้ท่านก็ต้องเข้าสู่กระบวนการร้องเรียนไปที่คปภเพื่อให้คปภช่วยบังคับเขาให้มาจ่ายค่าสินไหมให้เราตาม สัญญาประกันภัยนะครับก็จะดูว่าคปภจะเป็นเสือกระดาษหรือเปล่า ส่วนคลิปต่อไป ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับตั้งเรื่องร้องเรียนผ่านทางเว็บไซต์ของคปภเป็นยังไงนะครับเผื่อจะได้เพื่อนๆจะได้เอาไปแชร์ไปช่วยกันนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ